เปิดตัวแล้วครับกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Deepal เอส ศูนย์ ห้า ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีขุมพลังอันทันสมัยอย่าง อาร์ อี อี วี ที่สามารถวิ่งได้ไกลมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และนอกจากการเปิดตัวของ Deepal เอส ศูนย์ ห้า แล้ว อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจก็คือ Avatr หนึ่งหนึ่ง Premium เอส ยู วี ที่เราได้เคยรีวิวกันไปแล้ว ตัวรถมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงหลายอย่าง ทั้งระบบนำทางความละเอียดสูงอย่าง Petal Maps ที่สามารถทำงานกับตัวรถได้อย่างลงตัว การค้นหาสถานีชาร์จใกล้เคียง แสดงระยะทางการวิ่งของรถ พร้อมกับเลขาส่วนตัวที่สามารถสั่งงานและโต้ตอบด้วยเสียงได้ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะเจ้า Petal Map ตัวนี้มีความฉลาดได้มากกว่านั้น และทุกคนรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังของความฉลาดของ Petal Map ที่ถูกติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้าระดับสากลมากกว่า สิบ แบรนด์นั้น ต้นกำเนิดมาจาก Huawei ที่เป็นผู้พัฒนานั่นเองครับ การทำงานนั้นก็จะประกอบไปด้วย สี่ ส่วนหลักก็คือ Map Box ที่เป็นระบบนำทางความละเอียดสูง ค้นหาสถานที่และนำทางอย่างแม่นยำ App Box ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ บนรถได้เหมือนกันกับสมาร์ทโฟน เอ ไอ Box ที่เป็นเหมือนเลขาส่วนตัว
ฉันฟังอยู่
นำทางไปสนามบินดอนเมือง
สั่งงานและโต้ตอบด้วยเสียงได้
Hello Sirius,
Hello.
take me to petrol station.
Starting navigation.
รองรับได้หลากหลายภาษา และ Netbox ระบบเชื่อมต่อแบบไร้สาย การรับส่งข้อมูลที่มีคุณภาพ อัปเดตแผนที่แบบเรียลไทม์ ซึ่งในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ ทาง Huawei เขาได้มีการจำลองระบบนำทาง Petal Map และเทคโนโลยีต่างๆ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาลองเล่นและลองสัมผัสกันได้ที่บูธ Huawei HMS for Car เอ็ม เก้า ครับ